ສະບາຍດີວັນໃໝ່ເນາະນ້ອງເຟີນ
โดย
ມື້ວານນີ້ເປັນຈັ່ງໃດມ້ຽນຄົວຊ່ວຍເຂົາ
ก็เมื่อยหลายเติบ
<laughs> ມີຂ່າວຮ້າຍຊິມາບອກເນາະ ໂອ້ຍ ເບິ່ງແມ່ຝົນຕົກມື້ນີ້ ຝົນຕົກແລ້ວຟ້າແດດ ເມື່ອກີ້ຝົນຕົກບັກແຮງ ทำไมเป็นอย่างนี้เนาะร้านเราดูสิ หมดสภาพเลย ขี้เหงื่อใบไม้ ฟ้าลมมาแท้ว่าเมื่อกี้ ฝนเสียงจักจั่น ว่าสิได้เปิดห้างก็บ่ได้เปิดสำนักเฟิร์นเนาะ โอ้ย จะแม่นเด้ จะเอาเงินใส่มาให้ใบเฟิร์นบัดนี้นะ ติดหนี้ก็เด้อเงินเดือนเด้อ
ขายลาซากับจิว
ขายลาซากับจิว เจ้าลาซากับจิวไปเลี้ยงเลยสิวะ
บ่จิวแท้บ่เอา เอาแต่ลาซาก็ได้
<laughs> จิวกินหลาย มันเอาเบิ่งดอกไม้เฮานะ เฮ้ย สดชื่นเนาะ ได้หับฝน ฝน นั่นก็ฝนหาแต่เช้าแล้วก็ลุยเฮ็ดเวียกต่อในสร้าง พุ่นเอาเสียงฟ้าฮ้องทุกคน คิดว่าจะได้เปิดห้านเนาะ บ่ได้เปิดซ้ำ ฝนน้ำขึ้นอีกแล้ว ได้ดูดออกอีกแล้ว ฝนตกแล้วแดดออก หรือว่าฟ้าหลังฝนจะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาเฮาเนาะ คิดว่าจังซั่น เอามาเฮ็ดของกินเนาะ กินข้าว ดูข้าม ต้องคอย อันนี้เป็นดูข้าวหมู โอ้ อันนี้แมนซีนกับตับที่เราเอือบเรียบร้อยเนาะ แต่ปกติจะเอาแต่ทอดมันเลย เหมาะเลย เนาะ จะไฟค่อยๆเนาะ มีลวกผักนำอีกเนาะ ต้องมีซีนมีผักนำเนาะ นี่มาเบิ่งสาวเฟิร์นตำมาแตง
ตำเบิดวะ
ตำหมดเลยนะ หรือว่าอะไร พอละเนาะ เออ อู้
เบิดซะ
<laughs> จะแม่นลายเจอเนาะสาวเฟิร์น
หนาวกันน้อยน้อย
เดี๋ยวจะเฝ้าใส่มือเด้อ ส้มพริกขี้หนูเด้อเด้อ
บ่ส้มดอกเบิ่งกะฮู้
พุ่นนะ ชิมเบิ่งดู <laughs> หวานผัดว่า
หวานสุดยอด
เอาเปลือกใส่น้ำแม่หอมเลย มังนาวอันนี้มังนาวอยู่ต้นเฮา
ใส่เบิดเลย
เออใส่เลยนะ จึงหอมเปลือก แหนบปลาแดกผักบ่ใส่
บ่ลืม
ໃສ່ຜູ້ດີໄດ້ ເຄັມໄດ້
จางแล้วจั่งตื้มอีก
เออ เนาะ อ่ะยั่ว
เค็มแล้วแก้ไขบ่ได้
อืม อ่าสีสันหน้าตาเป็นตาแซ่บบ่พ่อพี่น้อง
มาเด้
ตำมักแตงยั่วๆเนาะ
อ ตำบักแตงจ้า
ฝีมือสาวเฟิร์น ไปไปกินข้าวนำกันเนาะ มาสบายดีอย่างเป็นทางการเนาะ
สบายดีมากินข้าวเช้าสวยแลงนำกัน กินรอบเดียวแล้วเลย ข้าวเจ้า
ข้าวข้าวเจ้า
ใครเอาข้าวเจ้าใครเอาข้าวเหนียว
สบายข้าวเหนียว
เอาเอา ค่อยๆกิน เห็นตำบักแตงแล้วอดใจไม่ไหว
โอ้ยเนาะ
พักอย่างนี้ ใส่
พัก น้องๆเก็บแถวห้างเนาะ
กินกับอย่างละผักนี่กินล่าง
อืม
ลวกผัก
ทอดสิ้นกับตุกขาง ตำแตงฝีมือน้องเฟิร์น
อืม
มาแม่มาลูกว่ากี่วะเอาไหม
หวานดี
อยากมาโลดลูกอยากมาโลดบ่เป็นหยัง ฮะ
อันนั้นนั่งพูดนั่งไก่เฟิร์นพูด
ไปเฟิร์นบอกมาเฟิร์นมา
อาจารย์ไหมอาจารย์ไหม
ไปห้องเนาะ
อืม
จานท้องเลยลูก
ตำมักแตงตำมักแตง
มันก็กระดาษ
ปิดบ้านปิดเมืองอีกแล้วเด้อทุกคนเด้อ
บึง วันนี้พาน้องๆ เตรียมเครื่องเมียนห้านเนาะ จนเท่าค่ำเท่ามืด มื้อนี้บ่ได้เปิดซับ
เขาบอกให้เปิดจ้อย
นะฮะ
บ่มี
อะไรลูก
บ่มีเงินสิเลี้ยงกันละ
มันน่ะ มันน่ะทางนั้นน่ะ
บ่มีเงินสิเลี้ยงไอ้น้องละ
เอาข้าว สบายดีมนุษย์อ้วน
สบายดี
ข้าวสวยนำกันเด้อ
ข้าวเช้าข้าวเช้าข้าวสวย
ผสมกันเลยล่ะ
ข้าวเช้าเป็นข้าวสวย
แซ่บ
อืม อืม
ตำบักแตง
เห็นปะ
คิดว่าจะได้เปิดห้าน
เผ็ดน้อยหนึ่ง
พอมีรายหับเนาะ บ่ได้เปิดซับ
ปิด ปิดห้างทุกห้างเกี่ยวกับธุรกิจ แต่ว่า ประชาชนหรือว่า
เอ้า
ประชาชนทั่วไปพ่อค้าชาวขายธรรมดานี่นะ พัดออกไปหากินได้
<laughs>
ອອກໄປແບບສົມມຸດວ່າ ຊ່າງກໍ່ສ້າງ ຊ່າງແປງຟືນແປງໄຟແປງນ້ຳແປງຫຍັງຊີ້ນະ ນາຍຊ່າງຊີ້ນະ ຫຼືວ່າ ຈັ່ງໃດ ເຂົາເອີ້ນຈັ່ງໃດ ເອີຄ້າຂາຍທົ່ວໄປເນາະ
นะ
ຄ້າຂາຍທົ່ວໄປພັດພັດອອກໄປຄ້າຂາຍໄດ້ ສົມມຸດວ່າຜູ້ໃດຢາກໄປໃສນະກໍຍັງໄປໄດ້ຢູ່ຄືເກົ່າເນາະ ລົດເຕັມຫົນທາງ ລົດນັ້ນເຕັມທາງເຕັມຫຍັງຄືເກົ່າ ຄົນນັ້ນຍັງໄປ ຄົນນັ້ນອອກຈາກບ້ານທຸກມື້ຫຼາຍຫຼາຍຄືຄືມື້ປົກກະຕິ
คือหมู่คู่อยากไปหากันก็ไปละ
ກໍໄປໄດ້ໄປຫາກັນໄດ້ສະບາຍ ບໍ່ເປັນຫຍັງແຕ່ວ່າປິດທຸລະກິດທຸກທຸລະກິດ ບໍ່ວ່າທຸກຢ່າງເລີຍເນາະຮ້ານຕັດຜົມຍັງປິດ ເພື່ອຫຍັງຮ້ານຕັດຜົມ ຄົນໄປສອງຄົນ
เขาความเสี่ยงเนาะร้านตัดผม
ແລ້ວເຂົາຊິເອົາຫຍັງກິນ
สัมผัส
ເຂົາຊິເອົາຫຍັງຊື້ຢູ່ຊື້ກິນ ປິດຮ້ານຕັດຜົມ
บ่มีรายรับทางใด
ບໍ່ມີລາຍຮັບບໍ່ມີການຊ່ວຍເຫຼືອ
แต่ค่าเช่ายังได้จ่ายอยู่ได้บางคน
ອືມ
อยู่น้ำตาตกใน
ຄ່າເຊົ່າຮ້ານເຊົ່າຫຍັງໄດ້ເຊົ່າຢູ່ຄືເກົ່າ ຄັນປິດແລ້ວມີການຊ່ວຍເຫຼືອມີການ ມີການຊ່ວຍເຫຼືອຫັ້ນນະ ມີຫຍັງກໍໄດ້ເຂົ້ານ້ຳຊ້ຳປາບໍ່ອີຫຍັງຫຼຸດຄ່ານ້ຳຄ່າໄຟບໍ່ຕົວຢ່າງວ່າເນາະຢ່າງໃດຢ່າງໜຶ່ງເນາະ
แม่นละ
ຄືນັກທຸລະກິດຄືໂຕໂຕ້ນີ້ ອາກອນກໍໄດ້ເສຍເຕັມ ໄດ້ເປີດຮ້ານບໍ່ໄດ້ເປີດຮ້ານກະຢ່າຊີ້ນະ ເອົ້າ ມັນເປັນໝາຍຄວາມວ່າຈັ່ງໃດຄ່າໄຟກໍໄດ້ເສຍເຕັມ ຄ່ານ້ຳກໍໄດ້ເສຍເຕັມຄືເກົ່າ ບໍ່ມີຫຍັງດີຂຶ້ນຈັກຢ່າງເລີຍເນາະ
ต้องแกงมะนาวเฮาบ่พอเนาะค่ะสองหน่วยนี่เนาะ มะนาวหมด
ໝູ່ຄູ່ໂຕໂຕ້ຜູ້ໃດເຮັດທຸລະກິດກໍໂທລົມກັນເນາະ ຖາມກັນ ຄົນຮູ້ຈັກຊີ້ນະ ລົມກັນ ໂອ້ ຜູ້ໃດກໍຍາກ ລູກນ້ອງຜູ້ໃດກໍສິບຊາວຄົນ ບางคนก็ເປັນຮ້ອຍ ບາງຄົນກໍຊາວສາມສິບ ສິບສີ່ຫ້າຄົນ ຄັນຊິໃຫ້ພະນັກງານເມືອຊະ ຫຼືວ່າກັບບ້ານຊະ ເຂົາກໍບໍ່ມີເງິນຊິເມືອຊິໄປໃສທັງນັ້ນ ໄປກໍບໍ່ໄດ້ ເງິນຊິໄປກໍບໍ່ມີ ເງິນຊິເມືອບ້ານກໍບໍ່ມີ ເພິ່ນກໍບໍ່ໃຫ້ເມືອ ຢູ່ຊະກໍຊິຕາຍຕົວເອງ
แม่
ຄືປ້າອ້ອນຄືກັນ ໝູ່ໂຕໂຕ້ຫັ້ນ ป้าอ้อนหลายๆคนที่ฮู้เนาะเฮือนหลังใหญ่ๆห้างขายโทรศัพท์เนาะ ลูกน้องก็ซาวเกือบซาวคน อยู่นำ บ่มีเวียกเฮ็ดเงินเดือนบ่ได้ให้แต่ว่า เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำมื้อหนึ่งซาวคนเช้าสวยแลงโอ้ โทรมาจ่มกันฟังอยู่ โอ้บ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้วมันต่อตลอดสามเทื่อต่อละ ต่อแล้วแต่ว่ายังมี ยังมีการไปมาหาสู่ยังมีการไปหาเงินบางกลุ่มบางก้อน เป็นอย่างบ่อยู่บ้านบ่ทุกคนนะความหมายคันปิดคันปิดแล้วปิดแล้วอยู่บ้านเลยเนาะ
แม่น
อยู่บ่ทุกคนน่ะนะอันนี้รถขี่รถออกไปนอกนี่ รถเต็มกลางทางเลยแบบคือมื้อปกติมื้อเข้าล่าเข้าการปกติเลยนะ คนเฮามันบ่ได้คือกันเนาะมันจะมีเงินมาแต่ไส หาเช้ากินค่ำกันเบิดทุกคนผู้ใดก็ได้ ผู้คนรวยเนี่ยก็บ่ว่าแล้วเนาะมีเงินหลายเนาะ
แม่นละ
จมหลายจักหน่อยเด้อคลิปนี้เด้อ มันผลึกโพด
คือก่อนปิดร้านนี่มีเงินหลายอยู่แต่ว่าค่าใช้จ่ายเฮาหั้นนะ จกไปมื้อละเล็กละน้อยซื้อหั้นซื้อนี่ซื้ออยู่ซื้อกิน เดือนหนึ่งนี่มันหมดเดะ
บ่หลุดบ่หลุดสิบล้านโตโต้น่ะ คิดเอา สิบล้านไม่ได้ค่ากินเด้
นี่แล้วมาเบิ่งคิดเบิ่งเงินคืนเงินไปไส ก็เป็นจั่งซี้แหละ
ค่าน้ำค่าไฟ
เราต้องได้ซื้อน้ำตาลแป้งนัวน้ำหมอกน้ำมันซันหลอกซันไลต์อิหยังหมดทุกอย่างเพราะว่าเรายังได้เลี้ยงพนักงานอยู่คันเราบ่ซื้อก็บ่มีหยังเฮ็ดกินเพราะว่ามีกรรมกรนายช่างมาเฮ็ด
แม่นทุกอย่างเลย
เวียกอยู่ร้านนะเงินมื้อนี้จกไปเล็กๆน้อยๆมื้อนี้ไปตลาด
หมดไป
สองแสนบ่จั่งซี้
หมดไปนั่นนั่นแหละ
มันหมดไปแนวนี้ได้ทุกๆคน หมดแล้วบัดนี้ คันหมดเลยแล้วบัดนี้ เฮ็ดจั่งใด
คันต่ออีบัดนี้แหละมัน
เงินทอนเงินเก็บบ่มีแล้ว
หมดละ ไม่ได้เอา มนุษย์อ้วนกับมนุษย์ราชาเนี่ยไปขาย
เอาคือคือแบบเฟิร์นว่า เอาบ่ <laughs> เอามันเรื่องกับลาซาไปขาย
ไปไปซื้อเนาะ
มี
ดาวกับ
กินหลายปานนี้
บ่มีเลย
หลายปานนี้เนาะ
โตโต้ก็มาถามดาวอยู่ว่าเงินไปไสมันก็เป็นจั่งซี้แหละ เฮ็ดจั่งใด
เดือนเดียวเงินสาวสามสิบล้านหมด
ลาซา ลาซามันดาวจกเงินออกไป เกือบ หมื่นกว่าบาท หมดไปแล้วเด้เกือบหมื่นบาท
เฉพาะราชาผู้เดียว
ซื้อเฉพาะลาซาแล้วก็ ซื้อของอยู่ของกินมันอ้วนอยากได้นมขนมเล็กๆน้อยๆจั่งซี้หมดไปแล้ว
น้อยๆนี่ค่าใช้จ่ายสูง เล็กน้อยนมเนมแพมเพิร์ส
เว้าแล้วก็ สิหมดแล้วเด้นี่ กินซ้ำมื้อนี้มื้ออื่นบ่มีกินแล้วเด้ ได้ไปซื้ออีกได้นี่ราคาแต่เพิ่นก็หมดหลายมื้อแล้วได้ไปซื้อถุงน้อยแถวมอนี่มาใส่เอา
จากนั้นต้องมาหาเงินช่วยกันเฮา
อาจารย์
แต่ถ้าต้องมีส่วนร่วมในการหาเงินนะ
เข้าใจทุกๆคนด้วยที่ว่าจมทุกข์จมยากเด้อมาเจอฮู้ซึ้งเลยผู้ใดที่เคยฟุ่มเฟือยนี่มาเจอสถานการณ์แบบนี้อาจจะฮู้ขึ้นไปหลายคน
ป๊าป๊า
โอ้
หืม
ป๊าป๊าคือบอกพักอืมหลังห้านเขาไปขายอยู่ตลาด
อยู่ไส
พักอยู่ใส่หลังห้าง
ที่มีผักอยู่ไส
เอาออกไปละ
อืม
ผักอยู่ไสลูกเห็น
อ้าวตอนนั้นยังมีอยู่
อุ้ยตาย ตอนนั้นนะลูก
มนุษย์อ้วนชวนเอาผักไปขายตลาด
ผักบ่ได้ปลูก
ลุกกลับไปขายน้ำปลาแล้วลุกเป็นผู้เอิ้นกวักช่วงนี้กินผักหลายๆเนาะเก็บผักบอกผักบ้งผักอย่างแถวนี้แหละ
มนุษย์อ้วนกับราชาจะขายผัก <coughs> เนาะช่วยกันคือจะได้ขายดี
อ๋ออิ่มเครื่องอยู่ในตู้กินกับชิมดแล้วทุกคน
แม่นใกล้สิหมดแล้ว
ไม่มีแนวกินเนี่ยเอาเครื่องในตู้น้ำกิน
แม่นอยู่เอิ้นนั่นเฮายังมีปลาเก็บอยู่แต่ว่ากินปลาทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อทุกคาบทุกคาบ
เบื่อ
ปลากะสิหมดแล้ว
ใกล้ใกล้ใกล้ละ
<laughs> ปลาก็สิหมดเอาไป
แล้วก็บ่มีหยังกิน กินตำบักหุ่งเอา
เข้าเป่าหนึ่งได้จากมือมันสี่มือฮอดบ่สี่มือห้ามือฮอดบ่
สั่งข้าวสองเป่าน้ำหลานสาวช่วงหนึ่งนี่นะใกล้สิหมดแล้วนี่กุ้มอยู่กุ้มสุดนี้กุ้มกุ้มโดนเอากว่าเก่าเพราะว่าบางคนเขากับเมื่อบ้านได้ใกล้ๆมือหมอนี่
ประหยัดไป
สองทิศเนี่ย
แล้วน้องๆเขาอยู่เขาก็บ่ได้อยู่ล่าเขาก็ซอย
มาสองทิศสอง ทิศไป
เพราะว่าซอยทำที่ซอยได้เนาะอนามัยห่ออนามัยห้านเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เมียนนั่นเมียนนี่น้องเขาก็ซอยก็บ่ติดอกมันเป็นหน้าที่เขาอยู่แล้วเนาะ
ช่วงอันช่วงโควิดระบาดโควิดระบาดใหม่ๆจักไปซื้อยาวิตามินอีหยังมาไว้กินมื้อซื้อยากับบ่มื้อน้อยๆเลยยากล่องหนึ่งสองแสนปลายวิตามินยาต้านเชื้ออีกกับหนึ่งเกือบเป็นแสนพ่อแม่พี่น้องว่าบ่คือฟ้าทะลายโจรอีหยังเนาะซื้อมาไว้กุนกินกับหนึ่งกับร้อยบาทร้อยแปดบาทนี่เด้ยาต้านเชื้อยาดีไอยาดีว่ามีอาการเท่านึงเราก็ต้องซื้อมากินไว้เฮาย่านเด้
กันไว้ก่อน
กันไว้เงินกับหมดไปหมดไปแนวนี้นะ
แต่นั่นมนุษย์อ้วนต้องกินน้อยลง นะ
น้อยลง
เออต้องกินน้อยลง อืม
ทุกคนอาจจะฮู้ซึ่ง ถ้าเบิ่งแล้วโควิดงวดนี้ไป จะมีหลายคนเปลี่ยนนิสัยตัวเองจากเคยซื้อกินหลายอย่างฟุ่มเฟือยเนาะอาจจะมีอยู่ส่วนหนึ่ง
ประหยัดขึ้นแบบนี้นะ
นั่น
เพื่อยามแบบนี้แหละยามฉุกเฉินแบบนี้
นะบ่มี
แบบมาโดยบ่ฮู้โตบ่มีเงิน
แม่น มีหยังก็ขายไปหมดคันถ้าขายหมดเด้
ป้า
บ่มีแนวขายแล้วเด้
ป้าอันนี้ลูกสมมุติซื่อๆเด้อคันเปิดหาปะคันเปิดร้านป้าลองคิดเบิ่งเงินจะได้เท่าใด
บ่ฮู้แหล้ว
<laughs> บ่ฮู้ว่าสิมีลูกค้ามาบ่
ว่ามีไผสิมาบ่
แม่น
เปิดห้างก็เสี่ยงอีก
จักคนสิติดเชื้อมาบ่
ติดเชื้อมาติดเฮาทางรัฐบาลก็ทิ่มใส่เฮาหมดอีกตายคักบาดนี้
นี่ อืม
อืม
มาจับเลย
จับปรับใหม่อีกคันว่าลักเปิดก็ได้
โอ้
บ่ได้บ่ได้ ฉะนั้นต้องอยู่ให้มันได้จังซี่แหละ ประหยัดมัธยัสถ์ไปเรื่อยๆคอยอยู่ไปให้มันได้ ให้มันกุ้มให้มันหมดอีกสิบห้ามื้อนี่ คอยต่อไปเรื่อยๆจังซี่แหละเนาะ
สิบห้ามื้อแล้วก็บ่ฮู้สิต่ออีกบ่อีกเลย
แม่น สามเทื่อต่อแล้วเทื่อที่สามแล้วเทื่อนี้เนาะ อิ่มแล้วไปก่อนเด้อบ๊ายบายสบายดีกินต่อพวกเจ้านะ
นี่จมแล้วก็ไป
เดี๋ยว ให้จมเลย
กินผักซะเยอะๆช่วงนี้น่ะซุปผักซอกขุดมันมากิน
เฮ็ดน้ำว้ากิน อืม ไม่ได้เฮ็ดเป็นก็เฮ็ด
อ่ะ
ฮัลโหล
เฮ็ดง่าย
เออได้ยินบ่จริง
ๆ คลิปนี้ก็เป็นคลิป
เออได้ยินได้ยินได้ยินอยู่
โต้มาจม
นั่นแหละ
<laughs> เยอะก็แบบน้อยมาจมเนาะ แต่ถ้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะเด้อเป็นกำลังใจให้กัน
โอ้เบอร์อย่างเนาะบัดนี้เนาะ
ช่วงนี้เราก็มีแต่ส่งแรงใจ
บ่จื้อเลยนะ
ไปให้กันเนาะประชาชนลาว
บ่จื้อแล้วเดี๋ยว
รักษาสุขภาพ
เดี๋ยวสิไปถ่ายให้
รักษาสุขภาพช่วยกัน
เดี๋ยวให้เด็กน้อย
เข้าใจเด้อ
เออเอาไปใส่
เข้าใจความทุกข์ยาก เนาะหลายๆคนอาจจะคิดคือดาบางทีเราเคย อืม
โอ
มีอยู่มีกินหลายกว่านี้
้
แซ่บกว่านี้เนาะเคยไปทำไปนี่โอ้โอ้ไม่ได้กินแล้วนี่
อืมเพราะว่ามันของน้อยๆจังซี่
ไปตลาดไปรีบไปซื้อมากินเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้เด้อจริงนะ
บัดนี้
บ่มาบ่มาง่ายจัง
มันต้องได้ ค่อยๆอดออมเด้ หลายๆคนอาจจะเป็นคือดา
เจ้า
หรือว่าเป็นเป็นแห้งกว่านี้ก็มีได้คือแบบบางคนก็รู้สึกย้านหลายเนาะคนเนาะ
ว่า อืมอ้ายยังบ่ได้เปิดปานนี้
เอาก็พอมีอยู่มีกินซ้ำนี้แต่ก็
แต่คนละกับคนละอยู่พุ่นน่ะ
ถ้ามันเบิดมาดิเฮาก็ยาก
หมดแล้วว่ะอืมอืมเอาซะนะ
เพราะว่า ทุกคน
อืมบ่ต้องหาต้องหา
แม่นอยู่บางทีสิเห็นชีวิตโอ้ยสนุกสุขสบายเนาะนี่แต่ว่า เฮาก็บ่มี บ่อนที่ว่าปูทางมาให้เฮาสำบายเลยเนาะ เฮาก็เลยค่อยก้าวไปเทื่อละน้อยเทื่อละน้อย บางคนก็ไปกู้หนี้ยืมสินบางคนก็หลายกว่าดากับโตโต้ก็มี แต่เฮาก็ส่ำนี้เฮาก็ถือว่ายังหนักแล้วเนาะ แต่ว่าเฮาก็ พอมีชีวิตที่สบายอยู่แต่ก็บ่สบายหลาย ดังนั้น มนุษย์อ้วนต้องลดเข่าแรง แน่ หมดครอบครัว
รู้ว่าต้องอดข้าวเช้าแฮ่งดีกว่า
สามมื้อ
อดข้าวเช้าเจ็บกระเพาะ
ข้าวเช้า
อดข้าวแลงจึง
No
อดบ่ได้
จ่อย
no กินใช่กินใช่
แน่ อดข้าวแลงจึงจ่อยเนาะ เอฟ ซี ทั้งหลายเนาะ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้เขาก็จะลาไปแล้วเนาะ จมลำจมมาหลายละ มีแต่ได้จะส่งแรงใจกำลังใจเด้อ นะไปสุดสุดลาวทุกๆคนเนาะสู้ๆไปน้ำกันเนาะมาสบายดีบ๊ายบายสู้ๆเด้อเป็นกำลังใจให้เนาะ